สวัสดีครับ Follow me uh, Street Food Thailand Street Store นะครับเอ่อ Food Thai Tips นะครับ Have เอ่อลูกชิ้นเอ่อ sausage ไส้อั่ว and เครื่องในเอ่อเอ่อบอนบอนพูดว่าไงวะ how to say how to say at เอ่อสิบบาทสิบบาท pork have a cooking on on the on the house have my name Pitis and เอ่อเอ่อลูกอะไรวะนะครับลูกไปเลยนะครับ มีทำในครอบครัวนะครับ อาหารราคาเริ่มต้นนะครับ price first twenty บาท แกงมะระ twenty twenty บาท ต้มยำ ต้มยำนี่ยี่สิบใช่ไหมครับ ยี่สิบบาทนะครับ นะครับ เอ่อ แกงนี่ก็ยี่สิบนะครับ ยี่สิบลาบนะครับ ยี่สิบ ต้มส้มแหนมนะครับ แหนมส้มนะครับ ยี่สิบบาทนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบ สามสิบนะครับ and a sausage sausage กุนเชียงไฟอ่าบอยตก ของต้มของย่างทุกอย่าง ยี่สิบบาทนะครับ ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทนะครับ ว้าว ดู follow follow ดูรอบๆนะครับ
ข้าวสิบบาท
ฟอนจรัญแปดสิบห้า